สตูลแข่งกินหอยหลอดตัวโต ชวนนักท่องเที่ยวยอนหอย ลุยโคลนหาดบ้านหัวหิน ในเทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงู ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดสตูลจะชวนมาดูสีสันการจัดการแข่งขัน ที่สร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวและชุมชน ในกิจกรรมการแข่งขันกินเร็วหอยหลอด ที่องค์การบริหารส่วนตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล จัดขึ้นเป็นปีแรก ให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้ร่วมแข่งขัน รวมทั้งนายธีรพงษ์คุ้มเขี้ยม นายอำเภอละงู นายจำรัสฮ่องสาย นายกอบตละงู มาร่วมเชียร์กันอย่างสนุกสนาน โดยกติกาคือผู้เข้าร่วมแข่งขันจะต้องกินคนละ หนึ่ง กิโลกรัมหรือมากกว่านั้น ภายในเวลา ห้า นาที ใครกินหมดก่อนคือผู้ชนะ ได้เงินรางวัล สองพัน บาท งานนี้มีทั้งความสนุกสนานและรอยยิ้มได้ทั้งอิ่มอร่อย และหากชนะได้รางวัลเงินสดติดมือกลับบ้านไปด้วย ผลการแข่งขันกินหอยหลอด ผู้ชนะเลิศคือนายธีรพัฒน์อาดัม น้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม รองอันดับหนึ่ง นายบาหวีหวันสู น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม และรองอันดับสอง นายอนุชาสอเลด น้ำหนัก ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ค่ะ จุดนี้นะคะก็คือชายหาดหัวหินของตำบลละงูนะคะ ที่พิกัดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านมายอนหอยหลอดกันที่นี่ตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคะทุกคน สำหรับหอยหลอดเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ขึ้นชื่อของหาดหัวหิน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลละงู จังหวัดสตูล ปีละหนึ่งครั้งที่ชาวบ้านจะออกมาย่ำโคลน เดินเท้าหาได้ในช่วงน้ำทะเลลดลงมากที่สุด เกือบ สาม กิโลเมตร เพื่อไปยอนหอยหลอดโดยใช้อุปกรณ์ก้านมะพร้าวกับปูนขาว ยอนหรือแหย่ลงไปในรูที่เล็งแล้วว่ามีขี้หอยอยู่บนพื้นผิว โดยยอนไปทีละตัว เป็นการอนุรักษ์การหาหอยหลอดด้วยมือ ทำให้หอยที่นี่ตัวใหญ่มาก และราคาดีที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
วางบนฝ่ามือวางบนฝ่ามือ โอ
บาท
้
สร้างรายได้ให้ชาวบ้านเป็นอย่างดี
สุดยอดมาก
ประมาณโลสองค่ะ
เอาไปทานทำอะไร
ตอนแรกเอาไปขาย
เท่าไหร่ได้ตังค์มาเท่าไหร่
ได้ตังค์ประมาณร้อยแปดกับสองร้อย
เป็นไงบ้างเออ
ดีใจ
ตอนแรกผมไม่เป็นครับ แล้วก็ป้าผมบอกว่ามันเป็นรูเลขแปด ผมก็หาดู
อืม
พอหลังจากนั้นผมเป็นเลย
อืมหามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ตั้งแต่ผมเจ็ดปีเนาะ
แล้วตอนนี้
เก้าเลย
เก้าหามาสองปีแล้ว เคยได้มากสุดกี่กิโล
สามกิโลสามโล
สามกิโล
สี่ร้อย
สี่ร้อยเลยเหรอคะ
ตัวห้าสิบบาทใช่ไหม
หอยหลอดละงูขึ้นชื่อถึงความสด อร่อย ตัวใหญ่ จนถูกจัดให้เป็นเทศกาลยอนหอยหลอด และวัฒนธรรมพื้นบ้านละงู ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้ว โดยในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลละงู อำเภอละงู จังหวัดสตูล ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งภายในและต่างพื้นที่มาร่วมกันอย่างคึกคัก
ครับในโครงการเทศกาลยอนหอยหลอดและวัฒนธรรมพื้นบ้านละงู ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลละงูจัดติดต่อกันมาเป็นครั้งที่สิบห้า ครั้งนี้ นะครับ ซึ่งในเทศกาลดังกล่าวเนี่ย ทางองค์การบริหารส่วนตำบลละงูร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวตำบลละงู จัดขึ้นเพื่อ สนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ เพื่อที่จะให้มีรายได้เสริมและให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก แหล่งท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ตำบลละงู
ครับสำหรับอำเภอละงูเรานะครับอำเภอละงูเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับทั้งทางบกทั้งทางทะเลนะครับ สภาพทรัพยากรธรรมชาติยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับและมีวิถี การประกอบอาชีพที่หลากหลายนะครับทั้ง เกษตรนะครับทั้งประมงและก็ท่องเที่ยวนะครับซึ่งอำเภอละงูเรานะครับ มีวิสัยทัศน์ของการ พัฒนาอำเภอไว้ว่า ละงู เมืองน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมนะครับนำพาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนนะครับซึ่งตามที่ องค์การบริหารส่วนตำบลละงูนะครับที่จัดกิจกรรม เทศกาลยอนหอยหลอดนะครับและวัฒนธรรมพื้นบ้านอำเภอละงูนะครับประจำปีนั้นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับโดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่นะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาในพื้นที่นะครับเพื่อสร้างงานสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจชุมชน
คุณทุกคนมากนะครับ
ส่องใต้นิวส์รายงาน
ที่ทีมงานทุกคนที่ ไม่น่าจะได้สนับสนุนคุณเลย